เจริญธรรม ผู้สนใจในการฟังธรรม วันนี้ <coughs> ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ชีวิตยัง มีลมหายใจ มีสติ มีปัญญา ที่จะเติมเต็ม บุญกุศล ให้กับชีวิต การสละจาคะ อารมณ์ที่เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัว สลัดจาคะ อารมณ์ที่เป็นพยาปาทะ อารมณ์ที่เป็นโมหะก็ดี มันเป็นหน้าที่ หลักของ บัณฑิตชนทั้งหลาย ผู้ใคร่ในความเจริญ จึงต้องขนขวายสลัดจาคะสิ่งเหล่านั้น มลทินเหล่านั้น ออกจากจิตจากใจ การฝึก การเติมเต็ม ความชำนาญให้เกิดความคล่องตัว ให้เป็นนิสัย เป็นอุปนิสัยนั้น ที่จะถอดถอนความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิ ที่เกิดขึ้น ในจิตในใจ เพราะนั้นการเติม ความชำนาญ การเข้าถึงความจริง มันเป็นสิ่งที่บัณฑิต พึงกระทำ และขนขวายให้ยิ่ง เป็นอธิ ยิ่ง ที่จะต้อง โอปนยิโก ทบทวนใคร่ครวญ เหมือนพ่อค้า ผู้ปรารถนากำไร เขาก็จะใส่ใจในการค้าขาย ใส่ใจใน รายรับรายจ่าย ใส่ใจ ในบริบทต่างๆ เพื่อ ที่จะ มีผลกำไร บัณฑิตทั้งหลาย ก็จะใส่ใจ ในคุณธรรม ในจริยธรรม ที่เป็นไปอย่างไร ทบทวนอย่างไร ทบทวน เพื่อจะให้เห็นสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ให้ตน ได้ชำนาญ ในการลดละเลิก เหตุปัจจัยต่างๆที่ก่อให้เกิดเป็นสาเหตุ ให้เกิดทุกข์ เกิดภัย เกิดความเห็นผิด ออกจากจิตจากใจ ยิ่งทำยิ่งประเสริฐ ยิ่งทำก็ยิ่งเห็นความชัดเจน นั้น สัพเพสัตตาอเวลาโหตุ เวร ทั้งหลาย ที่สัตว์ได้ มีต่อกัน ก็เพราะว่า ขาดคุณธรรมขาดจริยธรรม เมตตาธรรมค้ำจุนโลก โลกคือหมู่สัตว์ โลกคือแผ่นดิน ถ้ามีเมตตาเกื้อกูล ต่อกันและกัน ก็จะมีแต่ความผาสุก แบ่งปันกัน แบ่งปัน ให้กันและกัน ความแบ่งปันนั้น มันเป็นกำลัง ของบุญ การแบ่งปันนั้นเป็นกำลัง ของความสุข ความเห็นแก่ตัว เป็นกำลังของความทุกข์ เป็นกำลังของความเล่าร้อน การสร้างทานบารมี ทานอุปปารมี ทานปรมัตถปารมีนั้น เป็น เส้นทางของความสุขเป็นเส้นทางของบุญ เป็นความยิ่งใหญ่ของจิตใจเขาเรียกว่า อธิภพ คือ การมีภาวะที่ยิ่งใหญ่ จนสามารถ เห็น ความจริงที่ยิ่งกว่าความจริง อย่าประมาท อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว มันจะมีสภาวะที่แทรกซ้อน ก็คือ บัณฑิต เขาจะมีความสุขจากการได้เสียสละ คนพาล จะมีความสุขจากการ ได้เอาเปรียบ ยิ่งเอาเปรียบมีวิธีคิด เอารัดเอาเปรียบคนอื่นได้อย่างแยบยล ก็จะมีความสุข ส่วนบัณฑิต มีวิธี ที่ <coughs> ได้เสียสละ ได้จาคะ ได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความสุข สงบเย็น เพราะนั้นความสุข ที่เกิดขึ้น กับบัณฑิต ความสุขที่เกิดขึ้น กับคนพาลนั้น มันห่างกัน เหมือนฟ้ากับดิน ห่างกันเหมือนฝั่งทะเลฝั่งนี้กับฝั่งทะเลฝั่งนู้น เพราะนั้น ผู้ใคร่ในความสงบสุข สุขที่เกิดจากความสงบ สุขที่เกิด จากความร่มรื่นร่มเย็น ไม่มีหยักใยใยเยื่อสายใยแห่งทุกข์อีก ก็ต้อง ดับต้นเหตุของมัน เหมือน ความร้อน มันบังความเย็นเอาไว้ ถ้าเราดับ ความร้อนได้ ความเย็นก็จะปรากฏขึ้นเอง แต่ถ้าเราเติมเชื้อไฟอยู่บ่อยๆนะ ความร้อนก็จะไม่ดับเพราะมันมีเชื้อ มันมีเชื้อ มันก็ลุกมันก็ร้อน วิธีการดับ ไฟ ก็คือเอาเชื้อมันออก พอไม่มีเชื้อ มันก็จะ ดับพอมันดับมันก็จะค่อยๆเย็นลง เชื้อแห่ง ไฟเล่าร้อนในจิตในใจ ที่เผาผลาญจิตใจ ของสรรพสัตว์ให้เล่าร้อน ก็คือ ความเห็นแก่ตัว การเอารัดเอาเปรียบ การมัวเมาลุ่มหลง ความเห็นแก่ตัวนั้น มันเป็นรากเหง้า ของสงคราม ความเห็นแก่ตัว นั้น มันเป็นรากเหง้าของการเบียดเบียน ความเห็นแก่ตัวนั้น มันจะขาดเมตตา เพราะนั้นสัตว์ทั้งหลาย ที่เข่นฆ่าลบลาฆ่าฟันกัน ก็เพราะความเห็นแก่ตัว เห็น แก่ตระกูล ก็จึงเข่นฆ่าลบลาฆ่าฟันกันเติมแต่เชื้อไฟ เข้าไปสู่จิตใจพบแล้วพบเล่าชาติแล้วชาติเล่า ไม่จบไม่สิ้นอาฆาตพยาบาทกันไปหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ ส่วนบัณฑิตนั้น ก็พยายามสละจาคะ แม้ตัวเองจะเหน็ดเหนื่อย แม้ตัวเองจะลำบาก ในการกระทำนั้นๆ ก็ ทำ จนเป็นนิสัยใกล้ไกล เหนื่อยล้าสักเพียงไหนท่านก็ทำ เพราะบัณฑิตนะ ท่านจะขนขวาย เกื้อกูลสรรพสัตว์ รัก สรรพสัตว์เหมือนลูกในอุทร รักสรรพสัตว์ เหมือนญาติ เพราะเรา ทั้งหลาย เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั้นที่ไม่ใช่ญาตินั้นไม่มี เมื่อเราเห็นด้วยปัญญา เห็น ด้วย ความรู้ยิ่ง ชัดเจน ภพชาติมิอาจจะปิดบังปัญญาได้ ภพชาติอาจจะปิดบัง ตา ปิดบังหู ปิดบังกายได้ แต่ภพชาติเนี่ย ปิดบังปัญญาไม่ได้ เพราะนั้นบุคคลผู้มีปัญญา จึงมองเห็น ทั้งในที่มืด และในที่แจ้งเขาเรียกว่าปัญญานั้นเป็นแสงสว่าง ทั้งในที่มืดและที่แจ้ง ส่วนตานั้น ก็สว่างตอนที่มีแสง พอไม่มีแสง ก็มืด บัณฑิตทั้งหลาย ผู้มีปัญญา จึงเห็นการเบียดเบียนเกณฑ์เข็นฆ่า เป็นความมืด เป็นความร้อน เป็นเวรเป็นภัย พระบรมศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จันเสด็จออกผนวด ออกบรรพชา เพราะพระองค์เห็น ภัยแห่งความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่ว่าจะเป็นการแก่การเจ็บการตายโดยธรรมชาติก็ตาม การเจ็บการตายโดยสงครามก็ตามด้วยความเห็น ต่างๆที่ พระองค์เห็นนั้นเกิดความสลดสังเวชใจ ที่สรรพสัตว์ ในโลก ต้องมาแย่งกันอยู่แย่งกันกิน แย่งกันเสพ เสพกันไปเสพกันมา กินกันไปกินกันมา ไม่จบไม่สิ้น การที่ จะสงบสุขดับเย็น นั้น ก็ต้องหาสาเหตุ ของการเบียดเบียน หาสาเหตุของความเห็นแก่ตัว จนได้เสด็จออกผนวด และได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เจอหนทางอันเลิศ เจอหนทางอันประเสริฐ พระองค์จึงได้ประกาศเสสิ คือประกาศ อิสรภาพ ให้กับจิตใจของตนเอง ประกาศอิสรภาพ ปลดแอกทางด้านความคิด ชีวิต จึงไม่ตกเป็นทาสของความเห็นแก่ตัว จึงไม่ตกเป็นทาสของความเห็นผิด จึงได้เห็นบรมสุขเกิดขึ้นท่ามกลางจิตใจพระหฤทัยของพระองค์ จึงได้ประกาศ สิ่งที่พระองค์ได้รู้ ได้เห็นได้เข้าถึงที่มันเป็น บุญอันยิ่ง ที่เรียกว่า นิพพานะปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นสุขอันยิ่ง สุขที่ไม่ต้องอิงอมิตร สุขที่ไม่ต้อง อิงอัต ตาตัวตน เป็นสภาวะที่ไม่ต้องถูกปิดกั้น ด้วยความเห็น ใดๆ เพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้เดินตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดา ก็ต้องโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา มาดูสมุทัย สาเหตุที่ทำให้เราทุกข์ สาเหตุที่ทำให้เราคิด ที่เป็นบุญเป็นกุศลมาดูคิดอย่างไร คิดที่เป็นอกุศลมันคิดอย่างไร มาดูที่จิตที่ใจของเรา ปรับเปลี่ยน ความคิด ของเราเราจะปรับเปลี่ยนด้วยสติปัญญา ของเราอย่างไร ที่จะทำให้เราไม่ต้องเป็นทุกข์ ทำให้เราจะไม่ต้อง เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารในทะเลทุกข์เหล่านั้นอีก จะเดินเข้าสู่ นิพพานตาม รอยยุคลบาทอย่างไร เราก็ต้องขนขวาย สืบทอด สันตติโดย ตัวของเรา มันฝึก มันอบรม จิตใจของเราบ่มจิตให้มีพลัง ถ้าจิตของเราไปละคน กับโลกจนเกินไป กำลังฌานกำลังญาณกำลังสติปัญญา มันก็จะเลื่อนลาง เจือจางหายไป เส้นทางแห่งอริยมรรคอริยผลก็จะเลือนลาง เพราะอัตตาตัวตน ความเสพติด ในโลกความเสพติดในอัตตา ความเสพติดในภพชาติ มันก็จะ ยิ่งทวีคูณ ยิ่งเกิดอัตตาตัวตนขึ้นมา เพราะนั้นการฝึกการหัด การที่จะสร้างเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ที่จะเกื้อกูลสรรพสัตว์ เหมือนความเมตตารักใคร่ ในบุตร ในภรรยาสามีมันก็เป็นความเมตตาที่อยู่ในวงจำกัด นี่คือลูกของฉันจึงให้ได้จึงรักได้ จึงเสียสละให้เขาได้ แต่ถ้าเรา ระลึกชาติหรือระลึกภพ เห็นญาติแต่ละภพแต่ละชาติ เราก็จะ ขยายความรักความเมตตา กว้างออกไปกว้างออกไปกว้างออกไป ตามภพที่เราเปิดเผยได้ ตามสติปัญญาที่เราเข้าถึงได้ พระบรมศาสดานั้น ท่าน วางจิต ให้เป็นแบบอย่างเป็นแบบแผน ที่ท่านตรัสว่าเรารัก ลาหุนอย่างไร เราก็รักเทวทัตอย่างนั้น จะมองให้เห็นว่าด้วยปัญญาว่าจิตพระฤทัยของพระองค์นั้นสูงส่งเพียงใด เทวทัตเป็นศัตรูคอยขัดขวาง คอยประทุษร้ายคอยแย่งชิง เป็นปุถุชน ส่วนพระราหุลนั้นเป็นบุตร ที่ ปฏิพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยเจ้า แต่พระองค์นั้น มีความรักเสมอกัน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย อานุภาพแห่งเมตตาธรรมของพระองค์นั้น จึงหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้แม้คนที่เกลียด แม้คนที่รักพระองค์ ก็ให้ความเมตตาเสมอกัน เหมือนกลุ่ม นิคน ที่คอยให้ร้ายใส่ร้าย คอยเบียดเบียนพระองค์ จิตตคหบดีผู้มาฟังธรรม จากพระองค์แล้ว ก็ต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าจะ ไม่ให้อาหาร ไม่ให้ความเคารพไม่ให้ความเกื้อกูลต่อพวกนิคนอีกพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนจิตตคหบดี เธอเปรียบเสมือนสัตว์สะใหญ่ที่สัตว์เล็กสัตว์น้อย ที่จะต้องมาคอย ลงมากินเพื่อประทังชีวิต เพื่อดำเนินชีวิตต่อไป เพราะนั้นเธอ อย่าได้ทำอย่างนั้น คือให้เมตตาอย่างไงก็เมตตาเหมือนเดิมแต่ จิต ที่สงเคราะห์อนุเคราะห์นะ ไม่เหมือนเดิม คือให้ในฐานะเกื้อกูล สงเคราะห์ไป ถึงเขาจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อเราได้คบคุ้น กันบ่อยๆบุคคลผู้มีปัญญาก็มีอยู่เพชรนิลจินดา ทองคำอันมีค่าก็ละคนอยู่กับตมกับโคลนกับหิน กับปูน นั่นแหละบัณฑิตชนย่อมล่อนเพชรล่อนพลอยจากหิน ได้ต้องมีวิธีที่จะเอาทองออกมาจากหินได้ แต่ผู้ที่ไม่รู้ก็จะเห็นดินก็เป็นดิน แยกแยะทองแยกแยะอะไรไม่ออกเพราะฉะนั้น บัณฑิตทั้งหลาย ผู้ใคร่ในความเจริญ ในความสงบสุขร่มเย็น พึง ประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโอปนยิโก เข้ามาสู่จิตสู่ใจให้ยิ่ง ก็ขอความสุขความสำเร็จจงมีแก่ ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ